นะ ไอ้โอ้ย จำซื้อทาฟูทาฟูทาฟูนี่ภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเฮ้ยป้าวันเฮะ อืม ป้าวันนึกออกแล้ว เต้าหู้ ป้าวัน แต่เป็นเต้าหู้ เต้าหู้ที่มันอร่อยอร่อยอะนะป้าวัน ไม่ใช่เต้าหู้แบบที่ว่า แบบไม่มีรสนะเต้าหู้ตัวเนี้ยมันแพงหน่อยแต่อร่อยป้าวัน ว่าสิว่า เต้าหู้ เต้าหู้ยี่ <laughs> คอย คอยเพิ่งคิดซื้อมันออกยายกลม ว่ามันคอยลืมศาสตร์ได้ยายกลมโทษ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 คอยก็เอิ้นตั้งแต่อันทาฟูทาฟูอยู่หั่นล่ะ คอยจะบอกว่า คอยคิดว่าออกแล้ว แต่ถ้าเอิ้นอีหยังเอิ้นอีหยังเนาะ ปรากฏเห็นเงาล่างๆคือจังคนย่างอยู่ข้างนอกกันไหม มามาแอกกลมมายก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  มาทุกคนแหละจ้าทุกคนด้านบนด้วยนะคะ เชียดเชียดเชียดสกอน ชุนไทย แล้วก็นี่ยังก็ ยกจ้า กินของเผ็ดๆแล้วมากิน มากงอันเนี้ย เดี๋ยวนี้ ยายกลมข่อยอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดตัว อายุหลายขึ้นมาแล้ว พยายามจะอยู่แม่น ข่อยเว้าหลายเทื่อแล้วข่อยก็ถามเจ้าหลายเทื่อแล้วเขาเอิ้นอีหยังเขาเอิ้นอีหยัง หมู่เจ้าก็บ่ตอบข่อย จนข่อยคิดได้เอง ซื้อแบบมันอยู่เป็นถุงน้อยๆไหม แซ่บคือหยังนี่ อายุเฮาก็หลายขึ้นทุกมื้อ ข้อยทำมาหากินดีเด้ตอนนี้ ไอ้กลม บ่ทำมาหาเก็บ แต่ว่า ถามว่า safety เจ้าของไว้บ่ safety อยู่ ถามว่ามีเงินสำรองให้กับชีวิตบ่ มี คือ ส่วนเก็บก็คือส่วนเก็บ ส่วนกินก็คือส่วนกิน ส่วนใช้ก็คือส่วนใช้ อุ้ย แซ่บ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  เฮ็ดอีหยังกะ บ่แม่นว่าปากบอกแซ่บแซ่บแซ่บแล้วบ่แซ่บ บ่แม่นเด้ แซ่บอีหลี เซฟจากของไว้คือกัน แม่นๆ เพราะว่า เห็นเที่ยว เห็นเล่น เห็นกินจั่งซี้ คือสิบ่เฮ็ดให้เจ้าของแบบเกลี้ยงกระเป๋านะ สิต้องมีลิมิต